สวัสดีค่ะ ขณะนี้พวกเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง ซึ่งเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ และมีนักท่องเที่ยวเข้าชมจำนวนมาก แต่เบื้องหลังของความสวยงามและอุดมสมบูรณ์นี้ มีบุคคลที่คอยดูแลรักษากันอย่างเหน็ดเหนื่อย วันนี้พวกเราจะมาดูกันค่ะว่าพวกเขากลุ่มนี้คือใคร และเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร ไปดูกันค่ะ
ช่วงแรกๆมันไม่มีการบุกรุกครับช่วงแรกก็จะมีเจ้าหน้าที่จากรังวัดเขต เข้ามาสำรวจพื้นที่ทำกินให้ราษฎรที่ ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้อพยพลงมันก็จะมี พวกที่แอบแฝงเข้ามา คนต่างถิ่นนะครับไม่ใช่คนในพื้นที่เข้ามาอาศัยอ้าง เป็นของตนเองเข้ามาบุกรุก แล้วก็ทำการ ฉีดพ่นยาแผ้วถางเวลาปฏิบัติหน้าที่มันก็ ไม่ใช่เป็นเวลานะครับมีมันตลอด24 ชั่วโมง แล้วแต่ บางครั้งก็มี ข่าว จาก ราษฎรผู้หวังดีแจ้งเข้ามาในเวลาค่ำคืน เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่บางครั้งก็ ใช้วิจารณญาณในการจับ บางครั้งก็มีความสงสาร เพราะความยากจน ในจุดนี้เราก็อาศัยว่าอารมณ์รวย ความผิดร้ายแรงไหม หนึ่งครั้งแรกก็อาจจะเตือน ไม่ฟังครั้งที่สองก็จับ ดำเนินคดีตามกฎหมาย
จากการทำงานของ นายโอภาสท่านเห็นว่าเป็นยังไงครับ
สำหรับ ของนายโอภาส อินอ่อนมีความแข็งแรงสมบูรณ์ เหมาะสมที่จะเป็น เจ้าที่ที่ ออกตรวจตา ซึ่งการตรวจป้องกันรักษาป่า ไม่ว่าตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน จะต้องออกได้ตลอดนะครับ เพราะเราไม่มีเวลากำหนดว่า8 โมงเช้า4 โมงเย็นหยุดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสำหรับสายตรวจสำหรับทางด้านจิตใจเขาก็เป็นคนที่มีความ อบอ้อมอารี ช่วยเหลือเผื่อแผ่สำหรับเพื่อนร่วมงาน นะฮะมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ การรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ก็เป็นคนที่มี วิสัยทัศน์ ที่สั่งไปแล้วก็ปฏิบัติให้เกิดผลได้นะครับ
ครับสภาพทั่วไปของป่าอุทยานแห่งชาติไทรทองตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
คือป่าของอุทยานแห่งชาติไทรทองจะมีสภาพป่าเป็นป่าเต็งรังและก็ป่าดิบแล้งนะฮะก็ป่าดิบแล้งก็อยู่ต้นน้ำข้างบน ป่าเต็งรังก็อยู่ข้างล่าง ก็อย่างที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นว่าควบคุม4 อำเภอนะครับคือหนองบัวระเวเทพสถิตภักดีชุมพลหนองบัวแดง และสำหรับ หน่วยพิทักษ์ป่า เราก็ได้ตั้งควบคุมเพื่อสกัดกั้นการบุกรุกนะครับ